อ่า นี่บ้านผู้ช่วยฝน พาไปเบิ้ง มีหยังบ้าง
มีแพะ มีไก่ไข่ มีปลาดุก มีกบเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
นั่นเห็นบ่แดะ
อ่า
เพิ่มเติมคือมีลูกออกมา
แดะแดะแดะ ค่ะ เพิ่มเติมคือมีแพะ แพะออกลูกแล้ว และกำลังจะออกลูกอี่ก
นี
หลายตัว
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าเว้ย
ได้ขายมั้งยัง
ขายไปรอบนึงแล้วค่ะ
โอ้ย นี่ก็ท้อง
ค่ะ ท้องกำลังจะคลอดอยู่ประมาณเจ็ดแปดแม่
อ๋อ
นี่ก็น่าจะเป็นแฝดนี่
นี่ใกล้จะคลอดแล้วนี่ เริ่มบวมแล้ว
อืม ปลา
มีปลาดุกค่ะ ปลาดุกอยู่ในอ่าง กบอยู่ในอ่าง แล้วก็ไก่ไข่
ไป
ค่ะ ไก่ไข่เริ่มเก็บไข่ได้แล้วค่ะ วันละสามสี่ห้าฟองแล้วแต่วัน
มีบ้านนี้บ้านเดียวนะที่แบบว่าสำเร็จแบบได้ไข่แบบพอกิน ที่อื่นๆยังแบบว่าเพิ่งออกกัน
วันละสาม
มีเคล็ดลับอะไรไหมเนี่ย
เคล็ดลับไม่มีค่ะ มีแต่ให้อาหารมันปกติ
ให้อาหารปกติหญ้าหวาน
มีหญ้าหวาน นั่นไงไข่อีกแล้ว แอบมาดูอีกทีไข่แล้วเมื่อเช้าเก็บไปห้าฟอง นี่มีไข่อีกแล้วค่ะ นั่นไข่อยู่ตรงนั้น ของโครงการเนี่ยได้ได้มาห้าตัวแล้วก็ซื้อเพิ่มอีกหกตัวเป็นสิบเอ็ดตัว
นี่ ไหนเดี๋ยวดูขนาดหน่อย ขนาดของไข่อ๋อ
นี่ค่ะ
โอเค มาตรฐาน
ค่ะ นี่ขนาดของไก่ไข่ ใช้หญ้าหวานข้าวเปลือก แล้วก็มีอาหารกระสอบ
โอเค
มาผสมกันสามส่วนค่ะ
จ้า
มันได้ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอานี้ได้ ไป
นี่ยังหิวดีเนี่ยฮะ
ต่อ
มาเล่นน้ำ อันนี้ก็ปลาดุกค่ะ
ไปดู
เอาไข่ไว้ก่อนไข่ไว้ก่อนนะลูกนะกินตรงนี้ก่อนเออติดมือกูอีก อันนี้ปลาดุก อันนี้มันเริ่มหน้าหนาวแล้วค่ะ
เริ่มไม่ค่อยกิน
เริ่มไม่ค่อยกิน อันนี้ปลาดุก
อืม เห็นละเห็นละ
ปลาดุกอยู่ในนี้
กบเลย
กบอยู่อ่างค่ะ
<laughs>
ขายเมื่อวานนี้ก็ขาย นี่เข้ามา
นี่กำลังจะไปดูกบ
มันมันเริ่มจำศีลนะคะ มันก็จะอยู่แบบ มันจะเริ่มเข้าไปอยู่ตามตามท่อซีเมนต์ไอ้ท่อปูนนะคะ เริ่มจำศีล เริ่มเล่นน้ำเล่นอะไรบ้าง คือตอนนี้มันจะอาศัยอยู่ตาม
อืม
ถ้าภาษาอีสานมันเรียกกกเขาไงประมาณนี้ แล้วก็กล้วย กล้วยนี้ปีที่สอง
กล้วย ปีที่สอง
เริ่มเริ่มออก อ๋อกล้วยสุกแล้วตอนนี้
กล้วยหอมค่ะ
แม่กล้วยปลูกคาเครือ
อืม
หอมส้มสิ
กล้วยหอมไม่ไม่แน่ใจว่าหอมเขียวหรือหอมทองค่ะอันนี้แต่อันนั้นหอมเขียวที่ตัดไป พอนั้น ค่ะ อันนี้เป็นกบ กบพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์อันนี้แม่พันธุ์ นี่พ่อพันธุ์
โอ้ อันนี้แม่พันธุ์
ค่ะอันนี้พ่อพันธุ์
อันนี้พ่อพันธุ์
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไอตัวหญ้าหวานไอหญ้าหวานกระเจียวหวานมันลงหัวละเดี๋ยวยังไม่ได้เก็บขึ้นรอไปปลูกใหม่
อืม
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักหวาน นี่ผักหวานไม่ค่อยได้รดน้ำทำไอ้ท่อน้ำอันนี้ไว้ น้ำแม่มัน ไปเคลียร์
นี่สวนผักหวานน้อย
ค่ะ ปลูกเพื่อชนะเพื่อเอาชนะธรรมชาติ ไม่ได้ชอบกินแต่ชอบเอาชนะ
ๆ <laughs>
นี่ผักหวาน
ผักหวานนี่ใช้เม็ดหรือประเทศ
อันนี้ใช้เม็ดค่ะ
อืม
หวานใช้เม็ดปลูกตอนปีหกหนึ่ง ต้นใหญ่แล้ว
อืม
ไม่ไม่ได้เป็นเซียนเหมือนพี่เมพี่เวทอ่ะไม่ได้เป็นไม่ได้เซียนเหมือนพี่หมอกแต่ว่าอยากทำอยากปลูก อันนั้นเหน็บไว้เล่นๆมันขึ้นเอง ปีหนึ่งนะคะ